เมื่อคุณจัดการและบริหารอารมณ์ไม่ได้ มันส่งผลอย่างไรกับชีวิตคุณบ้างครับ เคยสังเกตไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณมีศักยภาพมากมายเลย แต่ทำไมอยู่ดีๆคุณถึงผัดวันประกันพรุ่งทำงานไม่สำเร็จรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกกดดัน สิ่งเหล่านี้ครับมันเกิดขึ้นจากการที่คุณเนี่ยไม่สามารถดูแลอารมณ์ของคุณได้ ผมกิติไตรรัตน์ Self Leadership Facilitator นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเพจกิติไตรรัตน์เพจด้านการพัฒนาความคิดและจิตใจนะครับมีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนสำหรับหลักสูตร Emotional Intelligence นะครับหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรที่ผมได้ออกแบบมาผ่านกระบวนการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ ที่ทำให้คุณครับสามารถที่จะรู้และตระหนักได้จริง ๆ ว่าอารมณ์อะไร หรือวิธีการอะไรนะครับที่มันทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ สิ่งที่คุณจะได้นะครับจากคอร์ส Emotional Intelligence นะครับคือคุณจะสามารถดูแลอารมณ์ตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น วันนี้เวลาที่มีความกดดันเข้ามาครับและคุณจะสามารถตอบสนองกลับไปโดยที่งานไม่เสียและอารมณ์ของคุณก็ไม่เสียด้วยเช่นกัน รับรองเลยครับ คุณจะมีความสุขในการทำงานมากยิ่งขึ้น และประสิทธิภาพการทำงานของคุณก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยแน่นอนสำหรับหลักสูตร Emotional Intelligence นี้นะครับสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้กันก็คือ เราจะได้มาทำความเข้าใจว่าความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไร มันจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีความฉลาดทางอารมณ์แล้วอยู่จริง ๆ นะครับ และเราจะมาเรียนรู้ว่าอะไรเป็นกระบวนการที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างความฉลาดทางอารมณ์ขึ้นมาด้วยตัวเราเองได้ และเราจะมาเพิ่มทรัพยากรครับที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถรับมือกับสิ่งต่างๆ ได้เป็นอย่างดี และนอกจากนั้นนอกจากเราดูแลตัวเองได้แล้ว เราจะสามารถดูแลผู้อื่นได้เพิ่มเติมอีกด้วยเช่นกันนะครับ นี่คือหลักสูตรที่เราจะเรียนรู้กันสำหรับ Emotional Intelligence หากคุณสนใจนะครับในหลักสูตรนี้นะครับเรามีการจัดอบรมสัมมนาทั้งในรูปแบบของออนไลน์และก็ออฟไลน์นะครับ คุณสามารถติดต่อได้กับทาง Learning Hub Thailand ได้เลยนะครับผม